สวัสดีครับ ผม Star Master จตุรงค์เกิดรัฐ วันนี้พิเศษครับ อย่างที่เมื่อกี้น้องเปรี้ยวได้บอกว่า ได้รับมอบหมายครับให้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Atomy ของเราครับ
ตัวแรกครับคือ HEMOHIM HEMOHIM เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นอันดับหนึ่ง นะครับเป็นอันดับหนึ่งมาหกปีซ้อนครับแต่ผมจะกล่าวถึงวันนี้ผมเนื่องจากมีเวลาจำกัดผมจะกล่าวถึงที่มาที่ไปของ HEMOHIM ครับว่าทำไมเราถึงน่าจะรับประทาน HEMOHIM เราทราบกันดีว่าตอนนี้ภาวะที่เราเจอคืออะไรครับวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับซึ่งยังต่อเนื่องมาถึงปีนี้ด้วยนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะแต่ก็ยังต่อเนื่องครับในปีที่แล้วครับจากการที่ติดตามเราก็จะได้ข้อมูลอยู่อันหนึ่งครับว่ามีผู้ที่เข้าไปในระบบครับและค้นหาคำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าคนกังวลเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับก็เข้าไปค้นครับทีนี้ HEMOHIM เนี่ยเราทราบดีว่า HEMOHIM เนี่ยช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับก็ทำให้ HEMOHIM เนี่ยเป็นสิ่งที่เติบโตในตลาดเหมือนกันยอดขายเราเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ผมเล่าไปแล้วว่าคุณภาพของ Atomy และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับความนิยมและเราก็ได้รับความนิยมยาวนานด้วยครับและขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในบริษัทประเภทเดียวกันและมียอดขายสูงสุดถึงหกปีซ้อนครับ ไม่พอครับจากตรงนี้นะเรายังมี ประวัติ ที่ผมบอกว่าประวัติอันนี้ทำให้ผมเชื่อและไว้ใจบางคนบอกว่าเอ๊ะ มันก็คือสมุนไพรต้มอ่ะใช่ไหมแค่นั้นหรือเปล่าสมุนไพรต้มนำมาแล้วก็มาบรรจุซองแล้วก็กินมันก็คงดีเหมือนกับสมุนไพรยาหม้ออื่นๆหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับผมบอกว่าหลังจากที่ผมได้ศึกษารายละเอียดของ HEMOHIM เนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นเลยนะครับไม่ใช่แค่รู้แล้วตื่นเต้นเอ้ยรู้แล้วเฉยๆแต่รู้แล้วตื่นเต้นแล้วบริโภคทันทีเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ HEMOHIM เนี่ยครับเป็นผลงานวิจัยจากสถาบันพลังงานปรมาณูแห่งประเทศเกาหลีใต้ สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเนี่ย ถูกกำกับดูแลโดยรัฐบาลเกาหลี และบางคนก็บอกว่าสถาบันปรมาณูหรือสถาบันนิวเคลียร์เนี่ยครับ เทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่แล้วบางคนก็เทียบกับนาซาของอเมริกาทางอวกาศเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานวิจัยของเคลี่หรือสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเนี่ยต้องไม่ธรรมดาเพราะเขามีเทคโนโลยี radiation ซึ่งลงไปถึงระดับอะตอมครับระดับลึกเลยอะตอมแล้วยังไม่พอลงไปนิวเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆครับและเขาได้ทำการวิจัย HEMOHIM เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ใช้เวลา แปด ปีในการวิจัยพัฒนาซึ่งใช้ทุนไปถึง สี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกนั้นครับหลังจากที่การวิจัยผลลัพธ์ออกมาเป็นผลที่ดีทำให้สุขภาพของผู้ที่ได้บริโภค HEMOHIM แข็งแรง ก็ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาครับก็คือ เอฟ ดี เอ แล้วก็การรับรองสิทธิบัตรรับรองอีก ห้า ประเทศ นอกจากนั้นในปีที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบ เนี่ย เรามีความภาคภูมิใจอีก ถึงแม้ว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่ปลอดภัยแล้วนะ มีคุณภาพแล้วนะ มีประโยชน์แล้วนะ เรายังไม่หยุดพัฒนาครับ ในปีที่ผ่านมาเราได้รับใบรับรองครับ ใบรับรองการ เทคโนโลยีผลิตภัณฑ์สีเขียว แปลว่าอะไร สินค้าของเราเนี่ยยังมีคุณภาพและความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นเกณฑ์อีกระดับหนึ่งครับ นอกจากนั้นยังได้รับสิทธิบัตรเพิ่มเติมครับ เป็นสิทธิบัตรการค้นคว้าพัฒนาเพื่อจะเก็บรักษาคุณภาพและประสิทธิภาพของส่วนประกอบ หรือส่วนผสมที่อยู่ใน HEMOHIM โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ ดีอยู่แล้วยังพัฒนาไปอีกว่าจะทำยังไงคงคุณภาพไม่อยู่ในซองแล้วนะครับ มีอายุหนึ่งปีสองปีก็ยังรักษาคุณภาพได้เหมือนวันแรกที่ผลิตออกมาเลยนะครับ เรามาดูครับว่าส่วนประกอบที่สำคัญของ HEMOHIM มาจากอะไรนะครับ HEMOHIM มาจากเทคโนโลยีชั้นสูงเลยของสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณู ซึ่งสกัดสารหรือว่าสกัดสิ่งที่ดีคุณสมบัติที่ดีออกมาจากสมุนไพรถึง สามสิบ ตัวครับ แต่ สาม ตัวหลักๆที่เป็นส่วนผสมหลักนะครับ ก็คือตังกุยครับ โกฐหัวบัว แล้วก็โบตันญี่ปุ่น สาม ตัวนี้ครับเป็นส่วนผสมหลักซึ่งมีคุณสมบัติ เป็นถ้าเรารู้จักเนี่ยสามตัวนี้มีเรื่องเล่ามาเป็นพันปีครับ ลองไป search ดูได้นะครับ วันนี้เวลาน้อยก็อาจจะไม่ได้ลงลึกตรงนี้ แต่จะบอกว่าทั้งสามตัวนี้มีคุณประโยชน์กับร่างกายมหาศาลครับทำให้สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ผมอยากเพิ่มเติมเพื่อเป็นความรู้ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ผมพูดตอนเริ่มต้นว่า absolute quality ผมพูดไปแล้วว่าการได้มาของ HEMOHIM เนี่ยสุดยอดมากๆ ไม่ใช่ธรรมดา เป็นการวิจัยสกัดออกมาอย่างดีเลยครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ว่า absolute price ครับ คือราคาที่เอ้ยซื้ออย่างนี้มาทานมันแพงหรือเปล่าเนี่ย อยากบอกอย่างนี้ครับว่าสถาบันนิวเคลียร์วิเคราะห์วิจัยมาใช้เงินทุนไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ตอนนั้นครับวิจัยมา แปด ปีและเริ่มจำหน่าย พอเริ่มจำหน่ายตอนราคาตอนแรกที่จำหน่ายมี สามสิบ ซองใน หนึ่ง กล่องใหญ่ มี สามสิบ ซองเท่านั้นครับ หนึ่ง กล่องใหญ่ราคาขายเท่าไหร่รู้ไหมครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ถ้าคูณ สามสิบ เข้าไปก็ สองหมื่น กว่าบาท สามสิบ ซอง สองหมื่น กว่าบาท แปลว่าซองเกือบ หนึ่งพัน บาทครับ โอ้โห คุณภาพแบบนี้ แต่ทำไมมีคนบริโภคล่ะครับ มันเป็นของดีไง แต่ท่านประธานของเราครับ ก็เอามาทำเป็น absolute quality absolute price ด้วยการเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผลิตแบบ masstige ไงครับ ผลิตจำนวนเยอะๆครับ ก็ทำให้การเริ่มต้นขายของ Atomy มีราคาถูกลงถึง สิบ เท่าครับ ราคาจากหลักหมื่นลงเหลือหลักพันครับสิบเท่าในราคาสามสิบซองหลังจากนั้นเมื่อผลิตเยอะขึ้นได้รับความนิยมเยอะขึ้นก็ท่านประธานเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเข้าไปครับเพราะว่าอยากให้ผู้บริโภคได้บริโภคด้วยราคาสบายใจมากขึ้นก็เลยราคายังเท่าเดิมอยู่นะแต่ว่าก็เพิ่มจำนวนจากสามสิบเป็นสี่สิบแปดครับเป็นห้าสิบสี่ซองและสุดท้ายเป็นหกสิบซอง เป็นหกสิบซองแต่เมื่อกี้เราคิดจำได้ใช่ไหมครับราคาลดลงสิบเท่าแต่ราคาสามเอ่อมีสามสิบซอง แต่ตอนหลังเหลือหกสิบซองหรือเหมือนทางเนี้ยครับทางขวาผมเนี่ยกล่องที่เราขายอยู่ในปัจจุบันมีหกสิบซอง แต่ราคายังเท่าเดิมเหมือนตอนแรกที่เปิดขาย แปลว่าถูกลงยี่สิบเท่าครับ ทุกท่านครับ เรากำลังบอกว่า HEMOHIM หนึ่งซองในประเทศไทยกล่องหนึ่ง สามพันบาทนะครับ เมื่อหารมันเป็นซองหกสิบซองหารไปเหลือห้าสิบบาท เมื่อกี้ผมพูดตอนแรกว่า HEMOHIM เนี่ยเมื่อก่อนซองเกือบพันบาท ผมบอกโชคดีเหลือเกินที่เราได้มีโอกาสรับประทานครับรับประทานผลิตภัณฑ์ที่วิจัยมาอย่างดีแล้วดีต่อสุขภาพและคนทั่วโลกทราบสิทธิบัตรก็ได้รับรองอยู่หลายประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับที่เราจะสามารถมีสุขภาพที่ดีด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆจากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูครับ ทีนี้มาดูว่าความเหมาะสมในการรับประทานครับ การรับประทานเราแนะนำนะครับประมาณสองซองต่อวันก็คือหลังอาหารเช้ากับหลังอาหารเย็น ส่วนใหญ่จะทำกันแบบนี้เอ๊ะทำไมต้องหลังอาหารมันกัดกระเพาะเหรอจริงๆไม่ใช่ครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับทำไมแนะนำหลังอาหารเนื่องจากว่า HEMOHIM เนี่ยเป็นสารสกัดเข้มข้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ทานข้าวท้องเราว่างๆนะครับเราทานเข้าไปบางท่านนะครับบางท่านอาจจะมีอาการรู้สึกว่า เหมือนกับ ขึ้นไส้เบาๆหรือว่าแบบ รู้สึกไม่ค่อยสบายท้องแต่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับจริงๆแล้วคือสารเข้มข้นเหมือนเวลาเราท้องว่างๆเราทานอะไรเข้มข้นเข้าไปน้ำหวานๆมากๆเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกร่างกายเราปรับตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากแนะนำว่าถ้าเราทานหลังอาหารนะครับก็จะไม่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในส่วนของการรับประทาน อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นหรือบางคนนะครับที่ทานแล้วไม่ได้มีผลอะไรก็สามารถทานได้เมื่อต้องการนะครับอย่างเมื่อเช้าผมทานเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะทานด้วยนะครับเพราะว่าทานบ่อยๆดีครับดีต่อสุขภาพนะครับทีนี้ผู้ที่ควรรับประทานครับ ใครล่ะควรรับประทานบ้างคนที่ทำงานหนักๆครับพักผ่อนน้อยนะครับภารกิจเยอะเหลือเกินทำงานไม่ค่อยได้นอนหรือนอนไม่พออย่างเมื่อคืนนี้ก็เตรียมตัวอยากจะมาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังก็นอนน้อยพอสมควรครับเช้าตื่นมาก็ทานก่อนเลยก็เลยสดใสมีพลังเหมือนนอนมาเต็มนะครับก็ด้วย HEMOHIM ของเราด้วยนะครับแล้วก็ครับเสริมความแข็งแรงของร่างกายครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าทำให้เรานะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับก็อยากจะให้ทุกคนทานทีนี้ใครบ้างล่ะ ต้องระวังในการทานครับในการรับประทานเด็กครับและสตรีมีครรภ์อันนี้ควรปรึกษาแพทย์นะครับหรืออยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับก็จะปลอดภัยนะครับแล้วก็คนที่รับประทาน รับคนที่เป็นรับประทานยานะครับที่หมอสั่งเป็นพิเศษอันนี้อยากให้ดูเป็นกรณีพิเศษด้วยหรือคนที่มี การให้นมบุตรอยู่นะครับคลอดแล้วให้นมบุตรอยู่เนี่ยอันนี้ก็อยากให้ปรึกษาแพทย์เช่นกันนะครับนอกนั้นสามารถทานได้เลยครับดีต่อสุขภาพนะครับไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้นะครับนอกจากนั้นครับเรามาดูซิ ว่า ดีแบบนี้คิดค้นมาแบบนี้ ราคาเป็นยังไงเหรอเมื่อกี้แอบพูดไปแล้วนะกล่องหนึ่งมีหกสิบซองครับมีกล่องเล็กๆอยู่สิบกล่องนะครับแล้วก็จะมีซองแบบนี้ครับ ซองแบบนี้อยู่หกสิบซองนะครับทานวันละสองซองนะครับก็ สามพัน บาทเท่านั้นเองกล่องหนึ่งนะครับ พี วี ในส่วนของธุรกิจครับก็ ห้าหมื่น พี วี นอกจากนั้นถ้าใครทานแล้วรู้สึกสุขภาพดีแบ่งปันคนในครอบครัวนะครับเพื่อนๆหรือว่ารับทานเองเราสามารถซื้อประหยัดขึ้นได้ครับด้วยการซื้อทีสี่กล่อง สี่กล่องครับราคาจะลดลงเหลือที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับและ พี วี สองแสน พี วี ครับ ทีนี้ครับคุณจตุรงค์มันรับประทานยากไหมนะครับวันนี้ เมื่อกี้ก็บอกน้องบอกวันนี้เดี๋ยวขอทานหน่อยนะเมื่อคืนนอนน้อยใช้งานพี่หนักนะพี่ขอทานหน่อยนะครับก็จะบอกว่าซองเนี่ยครับ เรามันจะมีรูปกรรไกรอยู่เอาไว้ฉีกนะครับเวลาเรารับประทานเนี่ยนะครับเราก็ฉีกตามรอยอย่างเงี้ยครับ ฉีกตามรอยนะครับฉีกออกไปให้สุดซองนี้เลยนะครับพอฉีกไปสุดซองเนี่ย เราก็จะเห็นรูตรงด้านบนนะครับเราก็จะสามารถดูดทานได้เลยแต่อยากจะบอกคนที่เริ่มต้นทานใหม่หรือยังไม่เคยทานครับยังไม่เคยรับประทานเนี่ยอยากให้ดมดูก่อนครับดมดูก่อนผมจะบอกว่าหอมมากครับ เพราะว่ามันสกัดมาจากสมุนไพรสามสิบชนิดเข้มข้นด้วยหอมมากๆเลยครับแล้วก็สามารถดูดรับประทานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ HEMOHIM ผลิตภัณฑ์ตัวแรกซึ่งเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ของ Atomy ต้องบอกว่า ผู้ที่ทำธุรกิจหรือสมาชิกของ Atomy ทุกคนอย่าพลาดนะครับที่จะรับประทาน HEMOHIM เพื่อสุขภาพของเราครับ